สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับเป็นเครื่อง Spot Welding เวอร์ชันที่ 5 นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันรายละเอียดภายนอกนะครับตัวเครื่องนะครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะครับสูงอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่ 19.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสายไฟนะครับสายจนถึงปลายทองแดงนะครับความยาวประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับผมต่อมานะครับเป็น footswitch นะครับแถมไปให้ด้วยนะครับเวลาใช้งานนะครับ ก็เหยียบ footswitch นะครับใช้เท้าเหยียบ นะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นสาย AC นะครับเวลาใช้งานเราก็เสียบกับไฟบ้านนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับจะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเสียบเป็นสาย AC นะครับแจ็คตรงนี้นะครับเสียบสาย AC แจ็คตรงนี้ก็เสียบกับสาย footswitch นะครับ สาย footswitch นะครับเสียบแจ็คตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานตัวเครื่องก็จะทำงานเลยนะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับผมภายในตัวนี้ก็จะมีพัดลมขนาด8เซนติเมตรไว้ระบายความร้อนด้วยนะครับผมหน้าเครื่องก็จะมีเป็นหน้าจอ LED นะครับเป็นจอ LED มีตัวเลขอยู่3หลักตัวนี้นะครับ000นะครับแล้วก็จะมีเป็น volume หมุนสามารถกดได้นะครับ กด volume ได้นะครับโอเคครับแล้วก็จะมีไฟข้างบนตัวนี้นะครับอยู่ทั้งหมด6ดวงด้วยกันครับอันแรกจะเป็นสีแดงไฟสีแดงก็คือจำนวนครั้งที่เราเหยียบ footswitch นะครับที่เราใช้งานนะครับจำนวนครั้งที่เราใช้งานเวลาใช้งานเราเหยียบ footswitch เนี่ยนะครับก็จะมีตัวเลขแสดงขึ้นมา เราเหยียบ footswitch 1ครั้งนะครับตัวเลขก็จะ ขึ้นเลข1นะครับ เหยียบไปอีก1ครั้งนะครับก็จะขึ้นเลข2นะครับเหยียบไปอีก1ครั้งก็จะขึ้นเลข3นะครับเหยียบไปอีก1ครั้งก็จะขึ้นเลข4นะครับขึ้นไปเรื่อยๆเป็นจำนวนครั้งที่เราใช้งานนะครับเวลาเราเหยียบ footswitch นะครับผมถ้าเราอยากเซตใหม่นะครับเป็น00เราก็กด volume ลงไปนะครับตัวเลขก็จะกระพริบนะครับกระพริบไฟแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็หมุนถ้าหมุนทวนเข็มจะเป็นการลดค่านะครับถ้าหมุนตามเข็มจะเป็นการเพิ่มค่านะครับเราก็หมุนทวนเข็มก็จะเป็นการลดค่านะครับไปที่00เหมือนเดิมนะครับถ้าหมุนตามเข็มก็จะเป็นการเพิ่มค่าเห็นไหมครับ เป็น00นะครับถ้าเราโอเคแล้วนะครับเราก็สามารถกด save โดยการกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการ save ค่าได้แล้วนะครับเมื่อเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็จะมาอยู่ไฟ LED ดวงที่2นะครับตัวนี้จะเป็นการปรับเวลานะครับผมจะสังเกตเห็นเลข03นั่นก็คือ 0.3 วินะครับถ้าเราต้องการเซตค่าใหม่นะครับเราก็กดลงไปนะครับไฟก็จะกระพริบนะครับจากนั้นเราก็สามารถหมุนเพิ่มหรือลดได้ตามชอบเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมขอปรับไว้ที่03แล้วกันนะครับถ้าเราต้องการเราก็กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเซฟค่าให้เรา นะครับต่อมาครับหมุนมาอีกทีนึงหลอดไฟดวงที่3ก็จะติดก็จะขึ้นตัวเลข999นะครับตัวนี้จะเป็นกระแสไฟนะครับปรับได้ตั้งแต่200จนถึง999ถ้าเราต้องการตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับกด เข้าไปนะครับตัวเลขก็จะกระพริบแล้วก็สามารถที่จะหมุนปรับค่าได้นะครับในส่วนนี้ผมก็ขอตั้งไว้ที่999แล้วกันนะครับเมื่อเราโอเคแล้วกดเซตก็กดลงไปครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราหมุนมาตามเข็มนาฬิกานะครับหลอดไฟดวงที่4ก็จะติดนะครับบอร์ดตัวนี้สามารถตั้งค่าการ spot ได้2จังหวะนะครับช่วงแรกจะเป็นการ spot จังหวะที่1นะครับช่วงหลังจะเป็นการ spot ครั้งที่2นะครับส่วนหลอดไฟดวงที่4เนี่ยจะเป็นการหน่วงเวลาไว้ระหว่างการ spot ครั้งที่1กับการ spot ครั้งที่2เนี่ยว่าจะหน่วงไว้กี่วินาทีถึงจะไป spot ครั้งที่2นะครับหลังจาก spot ครั้งที่1แล้วนะครับตรงนี้ผมก็ตั้งไว้อยู่ที่03วิแล้วกันนะครับหมุนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลอดไฟดวงที่5ก็จะติด003ตัวนี้ก็คือเป็นเวลาในการ spot ครั้งที่2นะครับถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าเราก็กดเข้าไปนะครับไฟมันก็จะกระพริบแล้วก็สามารถปรับเวลาได้ตามชอบเลยนะครับตั้งแต่0ถึง99โอเคแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับส่วนหลอดไฟดวงสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระแสไฟของการ spot ครั้งที่2นะครับจังหวะที่2 999การตั้งก็เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปถ้าจะตั้งค่าเราก็สามารถที่จะ หมุนปรับเพิ่มลดค่าได้ตามที่เราชอบเลยนะครับผมในที่นี้ผมก็จะปรับที่999โอเคแล้วก็กดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าในการที่จะใช้งานคร่าวๆนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะพร้อมใช้งานและต่อไปนะผมก็จะใช้ทดสอบเป็นแผ่นนิกเกิลความหนา 0.2 มิลลิเมตรนะครับผมจะใช้ทดสอบกับถ่าน 18650 นะครับก้อนนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเวลาใช้งานนะครับอันนี้เป็นแผ่นนิกเกิลนะครับอันนี้เป็นถ่านเราก็วางแผ่นนิกเกิลไว้ที่หน้าสัมผัสของขั้วถ่านครับอันนี้เป็นขั้วลบเราก็วางไว้นะครับจากนั้นปลายทองแดงก็สัมผัสที่ตัวแผ่นนิกเกิลนะครับข้างหนึ่งก็สัมผัสที่แผ่นนิกเกิลเช่นกันนะครับปลายทองแดงเราจะสัมผัสที่แผ่นนิกเกิลส่วนแผ่นนิกเกิลเราจะสัมผัสที่หน้าสัมผัสของถ่านนะครับผม แตะให้มันสนิทกันนะครับไม่ต้องกดแรงมากก็ได้นะครับเพียงแค่มันสนิทกันถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เหยียบ footswitch นะครับ1 2นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ1 2ก็จะได้รอย spot ประมาณนี้นะครับ ก็ แข็งแรงนะครับติดแน่นแข็งแรงดีนะครับ นะลองฟาดดูนะครับ ก็ ไม่หลุดง่ายๆนะครับก็ฉีกขาดเลยเห็นไหมครับก็จะแน่นดีนะครับ ตัว เหล็กตัวแผ่นนิกเกิลก็จะมาฝังที่ขั้วถ่านเลยนะครับก็แน่นดีนะครับผมถ่าน32650นะครับ โอเค นะครับ ก็จะ spot ไป2ครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแข็งแรงนะครับ ลองฟาดกับโต๊ะดูนะครับ โอ้ ฟาดไม่โดนนะครับไปโดนถ่าน นะครับผม โอเคนะครับว่าใหม่ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็แน่นแข็งแรงนะครับไม่มีปัญหา นะครับลองฉีกออกดูนะครับ นะครับก็จะมีเศษแผ่นนิกเกิลนะครับฝังอยู่ที่ตัว ฐานนะครับผม ลองทดสอบอีกสักทีนึงนะครับให้สนิทกันนะครับ1 2อย่างนี้ได้นะครับ1 2 1 2ตัวฐานตัวนี้เป็นฐานเก่านะครับฐานที่พังแล้วพวกเศษ มันหน้าสัมผัสไม่เรียบนะครับมันค่อนข้างที่จะสปอตยากหน่อยนะครับผม ก็ติดนะครับ นี่ปัญหานะครับ ประมาณนี้ นะครับแผ่นนิกเกิลก็จะฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบ กระแสไฟดูแล้วก็แรงดันไฟนะครับแอมป์กับโวลต์ดูนะครับ เวลา 50 แล้วก็กระแสไฟ 999 นะครับ โดยการทดสอบผมจะใช้เป็นตัว clamp meter นะครับในการวัดค่านะครับอันแรกผมจะวัดโวลต์ก่อนแล้วกันนะครับโวลต์เป็นโวลต์ AC นะครับเป็นการวัดโวลต์ AC max แล้วกันนะครับโวลต์สูงสุด 1 2 โอเค นะครับ โวลต์ครั้งแรกที่ออกมานะครับได้ 3.6 โวลต์ ต่อไปเป็นวัดครั้งที่2นะครับเหยียบ footswitch นับ1 2โอเค ครั้งที่2วัดได้ 3.556 โวลต์ AC นะครับ 3.556 มิเตอร์ตัวนี้สามารถวัดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 แอมป์นะครับเป็นแอมป์ AC นะครับ แอมป์ AC Max นะครับจากนั้นคีบไว้นะครับ จากนั้นนำปลายสองข้างเอาปลายทองแดงมาสัมผัสกันให้มันสนิทนะครับจากนั้นก็เหยียบ footswitch นะครับ1 2โอเค นะครับอันนี้รู้สึกว่ามัน ไม่สนิทกันนะครับเสียงเครื่องมันจะดังแรงหน่อยนะครับอันนี้ไม่สนิทกันวัดอยู่ได้252โวลต์นะครับ252 แอมป์นะครับอันนี้ไม่สนิทกันนะครับถ้าสนิทกัน มันจะได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับลองวัดดูใหม่นะครับ Max AC เอาใหม่นะครับ1 2 3อันนี้คือสนิทกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเสียงดังดีนะครับดังเงียบนะครับวัดครั้งที่2นะครับถ้ามันสนิทกันนะครับมันจะได้อยู่ที่787แอมป์นะครับ787แอมป์ เดี๋ยวลองวัดอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ AC Max นะครับ ปลายทองแดงสัมผัสกันให้มันสนิทนะครับ1 2ถ้าอย่างนี้คือสนิทกันนะครับเครื่องมันจะดังดีนะครับดังเงียบ ครั้งที่2วัดได้อยู่ที่775แอมป์นะครับ775แอมป์ นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ในการที่จะ เชื่อมแผ่นนิกเกิลนะครับเครื่องนี้ก็สามารถเชื่อมแผ่นนิกเกิลได้ตั้งแต่ความหนา 0.1 จนถึง 0.2 มิลลิเมตรนะครับต่ำกว่านี้ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้ามันแผ่นมันบางกว่านี้นะครับเมื่อเราใช้งานเสร็จนะครับผมแนะนำให้เสียบปลั๊กทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีก่อนหรือว่าอาจจะ 10-20 นาที 30 นาทีก็ได้นะเพื่อให้พัดลมข้างในเครื่องมันระบายความร้อนนะครับครับผมเมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับปลายทองแดงอาจจะมีความร้อนสะสมนะครับถ้าเราจับดูมันจะอุ่นๆนะครับเราอาจจะหยุดพักก่อนก็ได้นะครับแต่มันก็ร้อนยากอยู่นะครับกว่ามันจะร้อนนะครับถ้ามันจะร้อนง่ายก็คือเราไปปรับเวลาไว้เยอะนะครับซึ่งผมไม่แนะนำว่าให้ปรับเวลาเยอะนะครับถ้าเราปรับเวลาเยอะข้อเสียก็คือแผลการสปอตมันจะกว้างมันจะไม่สวยนะครับมันจะใหญ่แล้วปลายทองแดงมันจะร้อนด้วยนะครับผมแนะนำให้เราไปเน้นที่กระแสไฟนะครับอาจจะปรับสุดหรือเกือบสุดนะครับแล้วก็มาลดเวลาพยายามให้มันอยู่ประมาณสัก 0.3 0.2 นะครับ 0.4 0.5 ประมาณนี้ครับเวลาไม่ควรที่จะเยอะถ้าเวลาเยอะแผลมันจะใหญ่แล้วมันจะร้อนง่ายนะครับตัวทองแดงแล้วก็ปลายทองแดงอาจจะสึกเร็วด้วยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับแต่ละท่านเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม